ณใจกลางผืนดินแห่งล้านนา วิหารแก้วส่องประกายดุจดวงดาวในยามสนธยา ตำนานกระซิบเล่าว่า อัญมณีโบราณ นาม รัตติกาล ซ่อนกายณที่แห่งนี้ ลดา ผู้แสนฉลาด เริ่มต้นออกเดินทางตามหาดวงแก้ววิเศษนั้น เธอได้พบพานกับดวงวิญญาณผู้พิทักษ์และปริศนาที่ชวนให้ฉงนใจ ลดาต้องคลายมนตรา และปลดปล่อยเหล่าดวงวิญญาณที่เฝ้ารอ แสงเรืองรองแห่งดวงแก้ว นำทางเธอสู่เส้นทางลับในส่วนลึกสุดของวิหาร เธอเดินทางถึงใจกลางวิหารที่งดงาม ด้วยภาพวาดแห่งจักรวาลอันลี้ลับ อัญมณีรัตติกาลเปล่งแสงระยับ ปลุกพลังที่เคยหลับไหลให้ตื่นขึ้น มนตราแห่งวิหารแก้วเจิดจรัสอีกครา นำความสมดุลคืนสู่โลกใบนี้ ลดาได้เรียนรู้ว่า ความจริงนั้นซ่อนอยู่ลึกกว่าที่ใครเคยคิด วิหารขาวแห่งนี้ยังคงยืนหยัด เป็นเครื่องเตือนใจถึงศรัทธาและมนตรา มนตราแห่งดวงแก้วรัตติกาลจะคงอยู่ชั่วนิรันดร์ปกป้องสถานที่อันศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้ ความงดงามอันเกินพรรณนา ส่องประกายด้วยมนตราแห่งศรัทธา